สำหรับรายละเอียดแผนกรุงเทพสุดคุ้ม ยี่สิบเอ็ดทับสิบห้า นะคะ สำหรับแผนนี้เนี่ยก็คือเราจะเก็บเงินทั้งหมด สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็จะรอรับเงินคืนปีที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะได้เงินเก็บทั้งหมดบวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราเก็บนะคะ สำหรับแผนกรุงเทพสุดคุ้ม ยี่สิบเอ็ดทับสิบห้า เนี่ยจะเป็นตัวที่ระยะเวลายาวที่สุดในในธีมของกรุงเทพสุดคุ้มนะคะ คือบางคนอันเนี้ยถ้าส่วนตัวลุงอาจจะแนะนำเป็น น้องๆที่แบบผู้ปกครองอยากซื้อให้แล้วแบบตอนที่เรียนมหาลัยพอดีได้เงินก้อนตรงนี้ก็ได้ หรืออีกเคสหนึ่งคือ คนที่ใกล้จะเกษียณแล้วอยากได้ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล แล้วก็เก็บเงินด้วย ก็จะแนะนำเป็นแผนนี้ค่ะ เพราะว่าแผนนี้เนี่ย ในตัว ความคุ้มครองที่แถมให้ฟรีคือค่ารักษาจากอุบัติเหตุ เขาจะให้วงเงิน ห้า เท่าของเงินที่เราออมรายเดือนนะคะ แล้วก็จะให้ยาวไปเลย ยี่สิบเอ็ด ปี คือบางทีประกันอุบัติเหตุเนี่ยจะสามารถซื้อได้ถึง หกห้า เจ็ดห้า ก็จะต่อไม่ได้แล้วแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีปัญหาว่าเออเราไม่มีประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแล้ว แต่ตรงเนี้ยก็คือเราได้ออมเงินระหว่างทางไปด้วย แล้วก็ได้คุ้มครองค่ารักษาจากอุบัติเหตุฟรีไปด้วย ยาวไป ยี่สิบเอ็ด ปีเลย คืออาจจะถึงอายุ แปดสิบ เลยนะคะ ก็จะสามารถใช้ตรงนี้ได้ ถามว่าเราจะได้คุ้มครองค่ารักษาอุบัติเหตุแบบคิดยังไง ก็คือ สมมุติว่าเราออมเงินปี เอ่อ ถ้าเป็นรายปีเราต้องเอาไปหาร สิบสอง ก่อน เพื่อจะได้เป็นยอดรายเดือน แล้วก็คูณ ห้า เท่า คูณ ห้า นะคะ ก็จะได้เป็นยอดความคุ้มครองอุบัติเหตุ แต่ถ้าเราออมรายเดือนอยู่แล้ว ก็เอารายเดือนคูณ ห้า ได้เลย ก็จะเป็นยอดตามนั้นนะคะ ส่วนที่ แอดออน เพิ่มเติมก็คือ เอ่อ ความคุ้มครองเกี่ยวกับอุบัติ เอ่อ ชีวิต แล้วก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ถ้ากรณีเสียชีวิตทุกกรณีได้ตามที่ทุนเราได้นะคะ แต่ถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจะได้ สอง เท่าของทุนชีวิตเรา แล้วก็ยังบวกกับเงินที่เราเก็บทั้งหมดบวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ top up เข้าไปตรงนี้อีกนะคะ ถามว่าทุนชีวิตเนี่ยคือแต่ละคนอาจจะไม่ได้เป็นยอดที่เท่ากัน คือมันจะขึ้นอยู่กับ อาชีพแล้วก็อายุนะคะ อันนี้อาจจะต้องเอ่อ ส่งข้อมูลให้ลุงในการเคาะให้เป็นข้อมูลเฉพาะบุคคลนะคะ จะได้ทราบตัวทุนชีวิตแน่ๆ ส่วนตอนสุดท้ายที่เราเอ่อจ่ายเบี้ยไป สิบห้า ปีแล้วเราไม่ต้องจ่ายแล้วนะคะ แล้วก็รอรับเงินคืนปีที่ ยี่สิบเอ็ด ทีเดียว ก็จะได้เงินทั้งหมดบวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราเก็บค่ะ แล้วระหว่างทางที่เราจ่ายเบี้ยนะคะ เงินที่เราจ่ายเนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีในหมวดของประกันชีวิตสูงสุด หนึ่งแสน บาทได้ด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดของแผนกรุงเทพสุดคุ้ม ยี่สิบเอ็ดทับสิบห้า นะคะ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดที่เป็นเฉพาะบุคคลว่าเราถ้าเราออมเท่านี้เราได้ทุนเท่าไหร่นะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามลุงได้ที่ แอท บี แอล เอ ที เอ็ม เอ ค่ะ ผลประโยชน์เพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้ปกครองที่ซื้อแผนประกันตัวนี้ให้กับน้องๆนะคะ คือ หนึ่ง จะมีความคุ้มครองที่ลุงเล่าไปข้างต้นทั้งหมดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ add on เพิ่มขึ้นมาคือ โรคร้ายแรงค่ะ จะมี สี่ โรคร้ายแรงสำหรับผู้เยาว์ ถ้าน้องเป็นนะคะ จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน ก็คือในทุนประกันชีวิตที่ในแผนที่เราทำอะค่ะ มันจะมีทุนชีวิตที่ลุงแจ้งเนาะ แล้วจะได้ครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยเป็นเงินสดเงินก้อนให้น้องไว้นะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือคุ้มครองเกี่ยวกับผู้ปกครองเองค่ะ คือกรณีถ้าผู้ปกครองเสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะคะ หนึ่งก็คือบริษัทจะจ่ายเบี้ยต่อให้ทั้งหมดจนครบสัญญา แล้วก็น้องรอรับเงินคืนเป็นเงินก้อนนะคะ ส่วนอย่างที่สองคือน้องจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน ทุนชีวิต เพิ่มเข้าไปนะคะ คือถ้ากรณีผู้ปกครองเสียชีวิตหรือทุพพลภาพ ก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุน ให้เป็นเงินสดให้กับน้องใน ในช่วงเวลานั้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องผู้ปกครองไม่ต้องกังวลว่าน้องจะต้องจ่ายเบี้ยต่อไหม คือไม่ต้องจ่ายเบี้ยต่อแล้วนะคะ แล้วก็น้องก็จะได้ความคุ้มครองเกี่ยวกับค่ารักษาจากอุบัติเหตุ ทุนชีวิตของน้องเอง กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุของน้องเอง ต่อเนื่องไปจนครบสัญญา แล้วก็พอครบสัญญาก็จะได้เงินคืนบวกกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามแผนที่น้องเลือกนะคะ ตามแผนที่ผู้ปกครองทำให้น้องเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากให้รุ้งดูแลนะคะ สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ แอท บี แอล เอ ที เอ็ม เอ ค่ะ